สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำ Endpin รุ่นใหม่ของเชลโลราคาไม่แรงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำสำเนา Copy จากของทางเยอรมัน ตัวนี้มันถอดได้นะ ลักษณะการติดตั้งเนี่ยจริงๆก็แค่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่า Dimension ของเส้นผ่าศูนย์กลางตัว Endpin Cello เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นเชลโลของ Lothar Samlenker นะครับ เราจะวัดกันอย่างนี้ ขยายมา แล้วก็วัดตรงเบ้าด้านล่างสุดของเขา มันจะอยู่ที่ สี่จุดหก นะฮะ สี่จุดหก มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ซึ่งถ้าเราวัดตัวนี้เนี่ย แล้วเราก็ทำการวัด ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ตรงโคนเขาเลย เจ็ด มิลลิเมตร ปัญหาของ เจ็ด มิลลิเมตรที่ว่าเนี่ย เราไม่ได้ใช้ เจ็ด มิลลิเมตร ถ้าเราจะต้องขยาย เจ็ด มิลลิเมตร แล้วใส่เข้าไปทั้งดุ้นเนี่ย มันก็ได้ครับ แต่ว่าเขาออกแบบมาให้ตัวเนี้ยให้เสียบเข้าไปข้างในนะครับ เอาว่าเข้าไปประมาณลึกสักสาม สามถึงสี่เซนติเมตรเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราทำการดินสอแล้วก็ drawing ไว้ mark ไว้นะครับ อ่ะ mark เสร็จแล้วเราดึงดึงออกมา โอเค เราเห็นแล้วว่าเราต้องตัดไปตรงนี้นะครับ เราทำการวัด โอเค ประมาณ สามจุดห้า สามจุดห้า เหมือนเหมือนตัวนี้เลย เกือบสี่เซน ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เข้าลึกกว่านี้ เราก็ตัดลึกกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี reamer ตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยาก เราสามารถขยายมันได้ เข้าไปอีกหน่อยนึง อ่ะ ลองใส่ ผมขยายเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อให้เขาสามารถใช้ได้ โอเค หลังจากทำการตัดเรียบร้อยนะครับ ก็จะผ่าซี่ออกมาอย่างนี้ เราก็เอาตัวนี้ไปสวมที่ด้านใน กดเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เอานี้เบ้านี้ก็สวมเข้าไป แล้วหมุน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเรียบร้อย วิธีติดตั้งนะครับ ง่ายนิดเดียว ให้ดูนะ เขาก็จะสวมไอ้ตัวสายรัดหางปลามาจากข้างล่างเนี่ยนะ ประมาณนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา มันก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมเลย แล้วตัวสายรัดหางปลาเนี่ยมันจะรัดรัดตัวนี้อยู่ โดยธรรมชาติก็ไม่น่าจะขยับเขยื้อนไปไหนนะ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาล็อกตัวนี้ แต่ตอนนี้ตัวนี้เขาจะให้ตัวแหวนตัวนี้มาตัวนึง แหวนตัวนี้จะใส่อยู่ตรงนี้นะ ให้ดู ประกบเข้าไปข้างในนี่ เพื่อให้มันแน่นขึ้น แล้วเราล็อกตัวนี้ อ่ะ ล็อกแล้วเรียบร้อย นะครับ เวลาที่เราหักชักขึ้นมาก็ต้องช้าที่สุดแล้วนะ เราหักลง นะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึงสายนะ ถ้าเราขึงสายปุ๊บมันจะอยู่นิ่งมากนะครับ ตัวนี้ ก็คือจะอยู่ลักษณะแบบนี้เลย โอเค เรียบร้อย ครับ ตัวนี้ชักด้านล่างได้ แบบนี้